ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผม Boy ชัยนาทอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะเอาเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพีมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ หรือที่เรียกกันว่าเหรียญตาโบนะครับ จัดสร้างปีพ.ศ. 2500 นะครับ เอาเข้ากล้องให้ดูนะครับ หลวงพ่อคงท่านเก่งมากนะครับ ท่านเป็นเกจิยุคเก่านะครับ อยู่5แผ่นดินนะครับ โทษทีขออภัยนะครับ กล้องไม่โฟกัส ต้องขออภัยนะครับ กล้องไม่โฟกัสครับ นี่นะครับ แกะพิมพ์ได้สวยนะครับ ประวัติการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ และเกจิยุคนั้นอีกหลายองค์นะครับ ที่เก่งๆ นี่ครับด้านหลัง จะบอกพ.ศ.ชัดเจนนะครับ นี่ที่ผมให้ชมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผมเคยลงไปแล้ว น่าจะ2คลิปนะครับ อันนี้เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ พบเจอได้น้อยนะครับ ประสบการณ์สุดยอดเลยครับ เป็นเหรียญเก่าของเมืองชัยนาทอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอตามแผงนะครับ เก็บได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวตัดจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมมาไลฟ์นอกสถานที่นะครับ วันนี้กลับมาบ้านแม่ นี่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดเท่าไหร่ หลวงปู่คงท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่สุขนะครับ เป็นพระเถระที่หลวงปู่สุขให้ความเคารพนับถือมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้น่าเก็บน่าใช้มากนะครับ แกะแม่พิมพ์ได้สวยนะครับ นี่นะครับเหรียญตาโบครับ แห่งสำนักบางกะพีจังหวัดชัยนาทนะครับ บางคนจะสับสนนะครับ ไม่ใช่บางกะพร้อมนะครับ อันนี้บางกะพีนะครับ ลองไปหาข้อมูลท่านได้ครับ ท่านเก่งมากครับ ระดับบรมครูแห่งเมืองชัยนาทเลยนะครับ หรืออาจารย์ใหญ่เมืองชัยนาทเลยนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกะพี เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าผมมี เหรียญเก่าๆเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมอีกนะครับ แต่วันนี้ต้องขออภัยนะครับ ที่ อุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ แต่อยากเอามาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ นี่ครับ เหรียญตาโบปี 2500 หลวงพ่อคงวัดบางกะพี ครับ สวัสดีครับ